ช่วงนี้ฝั่งเขมรเอาใหญ่เลยครับ มีการโปรโมทชุดไทยผ่านช่องทางต่างๆนะ บอกว่าเป็นชุดของเขมรซะอย่างนั้น ทำกันทุกวันวันละหลายๆโพสต์ ทีนี้มันก็กระเทือนไปถึงชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในไทยด้วย เวลาที่ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยแล้วก็ใส่ชุดไทยนะ จะมีชาวเขมรเขาไปแสดงความคิดเห็นประมาณว่า ขอบคุณที่สวมใส่ชุดของเขมรแบบนี้เลย ชีวิตมันช่างง่ายดายจังเลย ทีนี้ชาวต่างชาติเขาก็รู้สึกรำคาญอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามีชาวเขมรมาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง คนไทยก็ต้องมาคอยอธิบายแล้วก็เถียงกันไปมา เพราะงั้นก็อยากว่านชาวต่างชาติที่ได้ดูคลิปนี้ เวลาที่จะโพสต์อะไรเกี่ยวกับชุดไทยก็เขียนให้มันชัดเจนไปเลยว่านี่คือชุดของไทย อ่ะก็จะขอบคุณมาก เท่านี้ยังไม่พอครับ ชาวเขมรเขาก็มีการใส่ชุดไทยสั่งซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็มาบอกว่าเป็นชุดเขมร ล่าสุดนี่มีการเคลมชุดของลาวไปแล้วด้วย เคลมไปทั่วเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยจริงๆ ชาวลาวเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน ขนาดชุดของลาวเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นยังจะเคลมอีกเหรอ ก็เนี่ยแหละที่ชาวญี่ปุ่นหลายๆคนเขามองว่าเขมรนะไม่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองเลย เลยไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นของเขมร เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในเอเชียที่ฉันมองเห็นนี่ล้วนจะเป็นของเขมรหมดเลยนะ เพราะเขาก็จะบอกว่าเป็นต้นฉบับ แล้วนอกจากชาวบ้านชาวไทยทั่วไปที่เข้าไปปกป้องเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยเนี่ย ทางกระทรวงของไทยเขาทำอะไรบ้าง ยังไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเจนนะ ล่าสุดครับเจ้าหญิงไทย เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นใช่ไหม เจ้าหญิงจัดให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ท่านเริ่มผลักดันชุดไทยเข้าสู่เวทีโลกอย่างจริงจังแล้วครับ ก็คือจะให้เห็นเลยว่าเนี่ยมันของไทย เข้าไปที่ยูเนสโกเลยนะ แล้วก็ส่งมอบหนังสือชุดไทยเกี่ยวกับชุดไทยผ้าไทยให้กับผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก แล้วก็กล่าวถึงการเสนอชุดไทยขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของไทย ทางยูเนสโกก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับ ท่านก็เอาเอกสารอะไรต่างๆ โอ้เยอะมากครับ เอาไปที่เป็นข้อมูลหลักฐานว่าเป็นของไทยจริงๆ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือท่านไปด้วยตัวของท่านเองเลยนะ ไม่ได้ส่งตัวแทนอะไรแต่อย่างใดครับ และนี่ก็คือเจ้าหญิงของไทย ทีนี้มาทางฝั่งเจ้าหญิงเขมรที่เขาชอบเอามาเปรียบเทียบกับเราอะนะ ก็ไม่ได้เห็นมีความสามารถอะไรเลยนอกจากไปร้องเพลงตามเวทีนั้นเวทีนี้ แล้วก็บอกว่าชุดที่ฉันใส่อยู่นี่คือชุดเขมร ง่ายดีเนาะ ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรก็ได้ ไม่ต้องใช้ความจริงอะไรก็ได้ แต่ชุดไทยนี่ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในประมาณปี 2569 ปีหน้านี้แหละก็รู้ผล ใกล้แล้วใกล้แล้ว บางคนเริ่มสงสัยนะว่าทำไมชาวเขมรถึงนิยมชุดไทยกันจังเลย เพราะอะไร ชุดไทยในสายตาของชาวเขมรตอนแรกๆเลยนะก็ถือว่าได้รับการประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมาแต่แรกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดไทยพระราชนิยมที่มีการออกแบบดีมากสวยมากครับ อย่างเช่นชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยศิวาลัย แล้วก็ชุดไทยจักรี ในช่วงแรกๆชาวเขมรหลายคนเขาก็ยอมรับว่าไทยเราเนี่ยสามารถนำเอาศิลปะวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายไปต่อยอดได้เรื่อยๆ สร้างแบรนด์ของตัวเองก็คือแบรนด์ไทย ชาวเขมรในช่วงนั้นเขาก็ค่อนข้างจะคลั่งไคล้ไทยครับ เวลาที่ไทยมีแฟชั่นอะไรต่างๆ นานาก็จะ เอาไปใส่คือมันเป็นแฟชั่นที่สวยงามและล้ำสมัย ชุดไทยก็เหมือนกันชุดไทยโบราณ แล้วก็เริ่มมีการเอาชุดไทยเนี่ยไปใส่ในงานอะไรต่างๆ นานาบ้าง เพราะว่าชุดไทยก็มีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ ชาวเขมรตอนนั้นก็นิยมชุดซัมปอตกันอยู่ ใส่ไปใส่มาพอคนอื่นเห็นเฮ้ยสวยหามาใส่บ้าง ถูกใจกันใหญ่ กลายเป็นการเริ่มเคลมขึ้นมาทีนี้ ช่วงนั้นก็เป็นละครบุพเพสันนิวาสซะด้วย หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมา เพราะว่ามีคู่รักชาวเขมรเขาแต่งงานกัน แล้วทีเนี้ยผู้หญิงชาวเขมรเขาก็เอาชุดไทย คล้ายๆกับชุดไทยบรมพิมานหรือชุดไทยประยุกต์ที่มีสบายนี่แหละ มาใช้ในพิธีแต่งงานของเขาแล้วบอกว่านี่คือชุดแต่งงานดั้งเดิมของเขมร ความละอายใจอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นก็มีการหลอนตัวเองกันนะ บอกว่า ไทยน่ะได้คัดลอกหรือว่านำไปจากราชสำนักโบราณของเขมรเอาไปพัฒนาต่อยอด แค่ความเชื่อแบบนี้ก็ย้อนแย้งกันเองแล้วถ้าสมมติว่าไทยเอามาต่อยอดจริงๆเป็นรูปแบบสมัยใหม่ แล้วเขาทำไมถึงเอาไปใส่ล่ะในแบบใหม่เนี่ย ทำไมไม่ใส่ในแบบดั้งเดิมที่เขาบอก คือพูดอะไรมามันก็ย้อนแย้งในตัวมันเองไปหมดแล้ว ก็คือเห็นได้ชัดแล้วว่าไทยไม่ได้เอามา เขานั่นแหละที่ขโมยของไทยไป ดูอย่างแฟชั่นในเขมรนะ มีแฟชั่นอะไรบ้าง ที่เป็นของเขมรเอง มีหลายอย่างนะ แต่มักจะมาหลังจากที่ไทยใส่ไปจนเบื่อแล้ว ดีไซเนอร์เขมรก็มีนะ ทำไมไม่หัดคิดอะไรเองบ้าง เอาง่ายๆเลยอย่างข่าวชายแดนไทยเขมรนะ เพื่อนๆลองไปดูเสื้อผ้าของชาวบ้านแต่ละคนเถอะ มันเป็นเสื้อผ้าที่เราเคยใส่จนเบื่อมาแล้วทั้งนั้นเลยจนเลิกใส่แล้ว พอดูแล้วก็จะรู้สึกว่าคุ้นๆตาแบบว่าเฮ้ยเหมือนเราเคยใส่มาก่อนนะอะไรแนวนี้ เป็นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องชุดซัมปอต ทำไมชาวเขมรรุ่นใหม่ถึงได้ละเลยชุดซัมปอตของเขา แต่ว่าจริงๆชุดซัมปอตก็ได้รับมาจากสมัยร.5 นั่นแหละ อาจจะมีความรู้สึกว่าชุดไทยคือชุดของชนชั้นสูงมันก็เลยละเลยชุดซัมปอตของตัวเองไป แล้วก็อยากจะได้เป็นชุดใหม่ขึ้นมา แล้วมันเข้มข้นมากขึ้นหลังจากละครบุพเพสันนิวาส พูดกันบ่อยจังเลยว่าเรารักบรรพบุรุษของเราบรรพบุรุษของเราอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็เห็นแทบจะละทิ้งทุกอย่างไปเลยของบรรพบุรุษแล้วก็มาเอาแบบใหม่แทน จากที่ใส่ชุดไทยเป็นบางคนหลังจากละครบุพเพสันนิวาสมา โอ้โห ทีนี้ชุดไทยบูมเลยในเขมร ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย วัยรุ่นเขมรรุ่นใหม่อยากเป็นการะเกดก็เอามาใส่กัน แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายไปถ่ายมาบอกว่าเป็นชุดประจำชาติ ในสายตาของชาวเขมรยุคเก่าๆและหลายคนเขาก็มองว่า โอ้โห แบบนี้มันก็คือการอกตัญญูต่อบรรพบุรุษของตัวเอง ดูที่ยายชาวเขมรสองคนนะเขาใส่ชุดซัมปอตแล้วบอกว่า นี่แหละคือชุดของชาวเขมรใส่มากันตั้งแต่ยุคสมัยโบราณแล้ว แล้วอยู่ดีๆทำไมวัยรุ่นยุคใหม่ของเขมรเนี่ยถึงได้ไปใส่ชุดไทยกัน ก็แกก็รู้สึกไม่พอใจนะ แล้วยังมาบอกว่าเป็นชุดประจำชาติอีก แกก็เลยมีความรู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกกับวัยรุ่นยุคใหม่ที่ได้หลงลืมชุดซัมปอตไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็เอาชุดของคนอื่นมาบอกว่าเป็นชุดประจำชาติเฉยเลย ทีนี้พอไปถามวัยรุ่นเขมรยุคใหม่ว่ารู้จักชุดซัมปอตไหม รู้ไหมว่ามันเป็นชุดของใคร ก็เงียบไม่อยากจะตอบกัน บางคนก็ตอบว่ามันเป็นชุดอีกแบบหนึ่งของเขมร ซึ่งไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ แล้วผมก็เห็นมีหลายคลิปเหมือนกันนะที่มีการโพสต์ชุดซัมปอต คนไทยก็บอกว่านี่ไงชุดดั้งเดิมของเขมรก็สวยนะ ทำไมถึงไม่ใส่ แล้วก็จะมีแต่ชาวเขมรมาโต้ตอบว่าไทยเอาชุดของเขมรไป นี่มันแสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่าชาวเขมรยุคใหม่ได้หลงลืมชุดซัมปอตไปแล้ว หรือพยายามจะฝังมันไปพร้อมๆกับนายแตงหวานที่เขาเมื่อก่อนเป็นบรรพบุรุษไง บอกว่ารักบรรพบุรุษแต่พยายามจะลบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนายแตงหวานออก จริงๆแล้วมีชาวจีนหลายๆคนเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าชาวจีนเขาค่อนข้างจะเน้นไปที่บรรพบุรุษ คือซื่อสัตย์ต่อบรรพบุรุษนับถือมาก แล้วพอเห็นพฤติกรรมชาวเขมรเขาก็มองว่าชาวเขมรนี่มีอุปนิสัยดั้งเดิมคืออกตัญญู ไม่รู้จักบุญคุณของอะไรทั้งสิ้นรู้จักแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาก็เลยมองว่าไม่น่าจะเจริญได้หรอกเขมร วิญญาณบรรพบุรุษเขมรจะต้องร้องไห้ เขาก็มองไปประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวจีน อย่างหนังจีนบางเรื่องเขาก็มีคำพูดประมาณว่าทรยศหักหลังคนอื่นได้ แต่อย่าทรยศหักหลังตระกูลตัวเอง แต่ชาวเขมรทำได้ทั้งหมดนั้นเลย ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ